ม่วงสีเทา
เทา
แดงม่วงเทาอยู่ในเนี้ย
แดงม่วงเทาเท่านั้น
แดงม่วงเทา
ไม่มีเขียวนะทุกคนใครสั่งวันนี้ชอบความโก๊ะของนางน่ารักฮ่าฮ่างวดนี้เหรอคุณพี่ลี่ใช่ค่ะงวดนี้ค่ะ
ใช่ งวดนี้อ่ะ เดี๋ยว หืม
หืม
อะไรนะ
มาละมาละสถิตละ เขาว่าไงบ้าง
งวดนี้นะ ลิลลี่คิดว่า
เข้มอีกนิดนึงเข้มอีกนิดนึง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ
องค์ประทับแล้วองค์ประทับแล้ว
ลุมมาก็ลุมมาเลย
เออภาษาเทพนี่แหละดีแล้วอีกนิดนึง
ลากูเหรอสันไหม
เออเขาสามตัวไปเลย
วาลิกิซะ
เทพมาแล้ว
ซีฮาโฮ
ฮะ
ซีฮาโฮ
อ๋อ
ซีฮาโฮ
อ่า
บาลูกุสบาลูบาลูบาลี
เขาว่ายังไงบ้าง
บาลี
เออ
อิสกะลมุลุกนะอิสเนมีกะมา
ลดแป๊บหนึ่งประทับแล้ว
กามูกามูกันนี่
ใกล้แล้วอีกนิดเดียว
อ๋อลูนาบาลิซะ
เลิศเทพมา
อ๋อ
ว่าไง
ไม่ต้องทุ่มนะคะ
ไม่เขาว่าไง
มิสกุลกิซา
ฮะ
บาลิซีซิลูมิกาลิซี
เลิศขายภาษาเทพเลิศ
บาลิกาสลุกุโซกิสุ
เออเลิศ
โซกาสุ
เออ
โซกาสุ
ฮะ
ลูนี่นะลูนี่นะ
เออเลิศ
ลูนี่ออละเปอร์เซ็นต์
ดี
ลาเปอร์เซ็นต์ลาเปอร์เซ็นต์เลย
ดีดี
เพราะฉะนั้นกดตะกร้าเลยค่ะ
เออ ดี
ขายภาษาเทพก็มา
ขายไปเลย
อีไม่คนขายไม่เท่าไหร่อีคนซื้อเพราะภาษาเทพเนี่ยมึงฟังเขาเข้าใจหรือเปล่า
แม่พิมพ์ถามว่ามีโอกาสจะหายไหมคะ
มีโอกาสจะหายไหมคะ
ไม่อยากหายครับไม่อยากหายฮะเอาแบบนี้แบบนี้น่ารัก
งานนี้ไม่ต้องหายฮะ
ไม่ต้องหายครับ
ทุกคนที่เข้ามาค่ะกดตะกร้าด้านบนได้เลยนะคะวันนี้ป่าน้ำเปวันนี้ป่าน้ำเปซองแดงให้ทุกคนนะคะวันนี้ป่าน้ำเปให้ทุกคนนะคะใน
ที่รักกดหัวใจให้หนูล้านดวงพันดวงได้ไหม
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
97,000 แล้ว
กดเข้ามาล้าน
กำลังจะแสนดวงแล้วกำลังจะแสนดวงแล้ว
อ๋อกดมารัวๆได้โบ
ทุกคนค่ะใครที่กดตะกร้าด้านบนวันนี้290 บาทนะคะตะกร้าข้างบนนี้นะคะได้ซองแดงทุกบ้านนะคะแล้วก็ในนี้มีใบแดงใบม่วงใบเทานะคะตั้งแต่แดงขึ้นไปเขียวไม่มีฟ้าไม่มีนะคะแดงขึ้นไปค่ะทุกคนกดได้เลย290ถูกแล้วแล้วก็ได้อั่งเปาจากเจ๊น้ำวันนี้ป่าน้ำมาเปย์ให้ทุกคนเพราะว่าโดนลิลลี่อ้อนมานะคะ มีคนบอก อันนี้ราคาเท่าไหร่ ภาษาเทพหรือพม่านี้ <laughs> อย่าว่าวบาปน้องสาว
ลำมากระมอย
<laughs> มันกะละมอย
ไม่
มอยกระสิริกิบะ บุเลกินินสลักกะบู กะบูลากะมอย
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอยมา
โกไปเมื่อกี้ลามูมากาอะไรนะ
ลามูมากะมอย
ละบูละกะมอย
อ๋อ ลามูมากา
ลามูมาลากะมอยไง
เออ
มอยใหญ่ด้วย หมวยใหญ่ด้วยด้วย
หนูไม่ได้แปลอย่างนั้นซะหน่อย ลิลลี่เหมือนดาราจีนเลยค่ะขอบคุณค่ะ เป็นได้ทุกภาษาให้เธอแล้ว เพราะฉะนั้น 1,500 คนวันนี้สนับสนุนหนูลิลลี่หน่อยนะจ๊ะ
เข้าไปที่บ้านส้มให้น้องลิลลี่
ใช่ไปที่บ้านส้มให้น้องลิลลี่หน่อยไปที่บ้านชื่ออะไรนะแม่
พี่เข้าไปพี่ดูสายตาหนูนะ
สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากอู้ ลูกค้าบอกสั่งแล้วค่ะกดมาได้186 บาท
ขอบคุณนะคะ
เธอได้186และเธอได้ซองแดงไปอีก1ซองแสดงว่าเธอได้ซื้อในราคาเพียง86
ซองแดง
บาทเท่านั้นว้าย
ขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ทุกคนคะเคาะหัวใจให้หนูลิลลี่รัวๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากสนับสนุนหนูลิลลี่ช่วยกรุณาซื้อสินค้าจ่ายตังค์
ทุกคนอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีนะคะอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรี
ที่บ้านส้มนะคะ
ขอภาษาเวียดนามหน่อยค่ะ
อ๋อเขาเป็นคนเวียดนาม
น่ารักมากขายพูดจียอง ดูจริงเขาขายจียองจริงวันนี้เขาหน้าแบบเกาหลีจริงใช่สวยมากวันนี้เกาหลีจริง
พูดเวียดนาม
พูดเวียดนามพูดงูงูปลาปลา
ขอภาษา เวียดนาม พูดยังไงอ่ะลองนิดนึงพี่ส้มก็ไม่เคยได้ฟังเหมือนกันลูก เป็นยังไงนะ
หนู Xin chào, em tên Lily nha. Hôm nay em muốn bán cái này này, cái này làm sao? Cái này đẹp lắm nha. Cha ơi, mẹ ơi, chị ơi, mua cái này cho em nhá. Em không biết nói cái gì là Việt Nam em không biết nói cái gì là em nói tiếng Việt được ít ít thôi. Cha mẹ em người Việt nha. Cha mẹ người Việt là em ở Thái Lan, em nói tiếng Việt ít ít, em nói được, em nói được. Cảm ơn, xin chào, em thương anh nhiều lắm dạ. สาธุ
มันแปลว่าอะไรลูก
นี่จะแปลให้เลยว่าคือ หนูลิลลี่พูดภาษาเวียดนามได้นิดๆหน่อยๆหนูไม่รู้ว่าสบู่มันเรียกว่าอะไรหนูก็เลยเรียกมันว่าไอ้ตัวนี้เพราะหนูไม่เข้าใจภาษาเวียดนามเพราะหนูพูดภาษาเวียดนามได้นิดๆเดียวพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยซื้อสนับสนุนให้หนูด้วยนะถ้าเอาไปใช้น่าจะสวยงามนะคะน่าจะหล่อนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่หนูเป็นคนเวียดนามแต่หนูโตที่เมืองไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกา
มั่วๆไงมั่วๆไง
อ่ะบอกโปรหน่อยค่ะเจ๊คนมาใหม่เต็มเลย
อ่ะบอกโปร
สวัสดี 684ท่านคนมาใหม่เต็มเลย
คือโปรสำหรับวันนี้ทุกคนอย่างนี้
อ่ะ
ตัวนี้วันนี้เราจะจัดสอง
สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะทุกคนที่กดตะกร้า
แล้วเนี่ยตัวนี้เราจะจัดตัวนี้สอง เซรั่ม2สบู่2จากปกติราคา456วันนี้เราไม่ขาย456เราจะขาย290 290ไม่พอวันนี้เราแจกซองแดงไปอีกซองแดงเนี่ยข้างในจะมีสีแดงสีม่วงสีเทา
ใช่แล้ว
คุณกดซื้อในวันนี้ให้กับไลฟ์ของน้องลิลลี่คุณจะได้ส่วนลดโคตรโคตรเยอะโคตรโคตรเยอะวันนี้คุณได้โคตรถูกๆเลย
คือใช่เราได้ซองแดงด้วย รายได้วันนี้ก็ support ลิลลี่ด้วยนะคะลิลลี่หาตังไปอีกเท่าไหร่600,000 กว่าบาทนะทุกคนช่วยกันช่วยกันอีกนิดเดียวจะหมดแล้วเนาะ
อืม
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเย้
นี่แบบ
ใครสั่งแล้วโอนแล้วจะขอบคุณมากนะคะอ่ะใครอยากเห็นน้องลิลลี่ทำอะไรอีก
FC ของหนูไปบ้าน
สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ส้มหรือยัง đẹp lắm cảm ơn nha
ใช่บ้านส้มเด้อชื่อแบรนด์กายาชื่อร้านแบรนด์กายาเด้อน้องไลฟ์อยู่ในช่องบ้านส้มนะ
พี่จ๋าไปบ้านส้มให้หนูหน่อย ชื่อร้านแบรนด์กายานะคะ นะคะ
ช่วย support ลิลลี่หน่อยนะใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ของนี่ไม่มีตะกร้านะคะ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนหนูลิลลี่นะคะ ก็ไปที่บ้านส้ม พี่รู้จักบ้านส้มไหม
ชื่อร้านแบรนด์กายา
ชื่อร้านแบรนด์กายานะคะ
มาได้เลย
ไปได้เลยค่ะราคาพิเศษเฉพาะวันนี้
วันนี้ เจ๊น้ำวันนี้เจ๊น้ำเราจะเงียบนิดนึงเพราะเจ๊น้ำเขินนะคะ
ใช่ค่ะ มันไม่มีตะกร้านะคะ
ไม่เขินหรอกวันนี้แต่ปล่อยให้เขาพูดมั่งวันนี้เขา
ขอ เขาบอกว่าขอรวยแน่ที่รัก
คือวันนี้เขามาเราก็ต้องให้เขาพูดลิลลี่เหนื่อยไหม
บอ
ไม่เหนื่อยเลย
บอ
พลังเยอะ
เยอะมาก
ขายทั้งวันไม่เหนื่อยเหรอถามจริง
บอ
เหนื่อยไหม
เพื่อเจน้ำหนูทำได้ทั้งหมด
เก่งมากเก่งมากเก่งมากคุณมันได้ว่ะใจคุณมันได้ลิลลี่ดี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 
เห็นไหม
ดีเราจะโดนปะเราจะโดนปิดตะการจะกอดกันไม่ได้ไงเข้าใจปะ
เรามากอดกันเลยให้ทอกทอกเห็น
ดีมันไม่ได้เลย
ให้ทอกทอกรู้ไปเลยว่าเราก็มีแฟนใหม่แล้ว
โอ้
ทอกทอกเธออยากจะมาคิดว่าเราจะรักเธอตลอดเท่าชีวานี้นะ
ทุกคนค่ะ
เพราะเราทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว
ใครอยากเห็นลิลลี่ทำอะไรไหนคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง ใครอยากเห็นลิลลี่ทำอะไรคอมเมนต์ว่า
นี่เขาบอกว่าคุณน่ารักมาก
อ๋อขอบคุณนะคะ
น่ารักมากเขาบอก
ขอบคุณมากๆนะคะอ่ะทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าใครอยากเห็นหนูลิลลี่ทำอะไรบ้าง
คือลิลลี่อ่ะอยากทำอะไรดีวะลิลลี่อยากทำอะไร
ลิลลี่อยากทำอะไร
จริงๆถ้าเขารักคุณเขาคุณทำอะไรเขารักคุณหมดเลยนะ
อืม
คุณน่ะอยากทำอะไร อยากจะดูดน้ำอ่ะลิลลี่อยากดูดน้ำให้ลิลลี่ดูดน้ำก่อน ทุกคน
<laughs>
ลิลลี่ดูดน้ำเห็นไหมเขายังรักคุณเลย
อืม
เนี่ย
ใช่ไหม
แค่คุณดูดน้ำคาบหลอดปุ๊บรักเลย
รักเลย
หัวใจมามากพุ่งกระฉูดเลยเห็นไหม
อืม
เออ เว้าลาวเขาบอกว่าให้คุณเว้าลาว
ว้าวลาว
เว้าลาวลิลลี่เว้าลาว
เว้าลาว
เออเขาบอกเว้าลาว เว้าลาวให้ฟังแน่
ข่อยฮักเจ้าเด้อเจ้าฮักข่อยบ่เจ้ามีลูกมีเมียแล้วบ่ถ้าเจ้าบ่มีลูกบ่มีเมียเจ้าก็มาฮักข่อยซะถ้าเจ้ามีแล้วก็บ่เป็นหยังก็ว่าไปข่อยก็บ่คิดอีหยังหลายดอกเพียงแต่ว่าข่อยฮักเจ้าถ้าเจ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ข่อยเป็นน้องเจ้าคนหนึ่งถ้าเจ้าเป็นผู้ชายข่อยก็เป็นเมียเจ้าได้แต่ถ้าเจ้าเป็นหญิงที่ฮักหญิงข่อยก็ฮักเจ้าคือกันเดิมคือเจ๊น้ำนี่นะ
เขาเผลอใจไปแวบไปรักคนอื่นเขาเผลอใจแวบไปรักคนอื่น
เจ้าจะเผลอใจไปแบบไปใส่เจ้าจะไปใส่เจ้าจะมาหาข่อยนี่เจ้าจะมาข้อคิดตัวไปบุ๊บไปเบ็ดนะเจ้าเฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้เด้
เขาแอบไปคิดถึงคนอื่น
เป็นอย่างเจ้าก็ไปเฮ็ดคิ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 ดฮอคนอื่นเฮ็ดอีหยังเจ้าก็คิดคิดไปมีผู้หญิงคนอื่นกับบ่ได้ไหน
เขาแอบคิดถึงเขาแอบโพสต์คิดถึงคนอื่นไม่ใช่ลิลลี่
เป็นอย่างเจ้าไปโพสหาผู้หญิงคนอื่นข่อยนี่มันบ่ดีจังใดข่อยก็เฮ็ดข้าวต้มเด้ข่อยก็เฮ็ดข้าวเหนียวปิ้งไก่แล้วข่อยก็เฮ็ดข้าวจีปาเต้ให้เจ้ากิน
ตอนคืนเขาลืมคิดถึงเธอ
เป็นอย่างเจ้าบ่คิดโทษข่อยเนี่ยเจ้าบ่เฮ็ดการบ้านแล้วเจ้าก็บ่คิดโทษข่อยแล้วเจ้าไปเฮ็ดการบ้านของผู้อื่นนี่บ่
ตื่นเช้ามาเขาก็ไม่หาเธอที่ช่องเธอด้วย
ตอนเช้ามาเจ้าไปเลย
ทำแบบนี้ไม่ถูก
ไม่ถูกบ่ถูก
ดีละเจลลี่ไม่เท่าไหร่หรอกอีตัวปั่นอะ ลิลลี่อะกูดูแล้วลิลลี่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อีตัวข้างๆเนี่ยมันนั่งเลือกอีเนี่ย
หาละ
อีตัวข้างๆเนี่ยลิลลี่ไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆมันจะ
หาร้านหาตะกร้าไม่เจอที่รัก ทอกทอกของลิลลี่ไม่มีตะกร้านะคะถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนลิลลี่ ทุกคนไปที่บ้านแดง
ไปบ้านส้มบ้านส้ม
มันส้ม มันส้มมันส้ม
อ๋อไปบ้านชม
ลี่ปุ๊บปุ๊บอืมอืมอืม ส้มส้ม
ไปบ้านชมค่ะ
อืม
ไปบ้านชมนะคะ ไปบ้านชม
ไปบ้านส้มเดี๋ยวเขียนชื่อให้
อืมไปบ้านส้มไปบ้านส้ม อ๋อเขาบอกว่า
วันนี้หนูยังไม่ได้ดื่มM100
ลี่ นี่เขาบอกว่าอยากให้ลี่อ่ะพูดภาษาเทพแล้วอยากให้พี่อ่ะเป็นคนแปล
โอ้ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ดู ได้เหรอ
ใครวะ <laughs> ใครมาต้องเขียนอย่างนั้นวะ
ได้เหรอลี่
ได้เลยเดี๋ยวหนูจัดให้
ได้นะ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงเรียบร้อย
อีนี่มันสร้างสรรหามาให้คนนู้นคนนี้ทำนะมึง
นี่ที่รักเห็นไหมอุ๊ยอุ๊ยหายไปแล้ว
อย่าเอาออกสิที่รัก
มันปิดหน้าสวยหนูเด
มันเป็นอย่างนั้นแล้วค่ะลูก มันเอาออกมาได้ลูก
งั้นก็เอาไว้ตรงปากหนูตรงนี้เลย
เดี๋ยวเลื่อนมาไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
มันปิดหน้าหนู
แต่เราเอาขึ้นข้างบนไม่ได้มันจะหายลูก
อ๋อ
มีความ หน้าสวยคล้ายกันนะเขาบอก
จริงไหม
เขาบอกสวยมาก
ทุกคนคิดว่าคู่นี้เหมาะกันไหม
เขาบอกคุณสวยมาก
คู่นี้เหมาะกันไหม
ใช่ค่ะหนูสวย
เขาบอกคุณสวย
คู่นี้คู่เจอคู่นี้แล้วรู้สึกสนุกไหมทุกคน
ใช่แล้วหนูสวยเพราะว่าหนู
เจอคู่นี้รู้สึกไหมสนุกไหมทุกคน
ทำเยอะ
ถ้าสนุกเดี๋ยวพามาอีกบ่อยๆ
บ้านส้มไม่เจอร้าน
ไม่เจอหรอไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่นะคะที่รักไลฟ์อยู่นะ
พิมพ์คำว่าแบรนด์กายาครับทุกคนกายา
ใช่ใช่
บ้านส้มพิมพ์คำว่าแบรนด์กายา
พิมพ์คำว่าแบรนด์กายาเดี๋ยวจะขึ้น
กายากากิกายา มา
ว่ามาเลย
เสนอสินค้าหน่อย
เสนอสินค้า
มาเลกิริสมาลากุลูบะ
สบู่
มาเลกิสนนบลุกยมาเลกาสลาบูบูบะบะ
หน้าเป็นฝ้า เอาที่ต่อเลย
คุณจะต้องจับสบู่ขึ้นมาก่อน
ไม่เป็นไรเขามองเห็น
ไม่ได้
ใจเย็นๆค่อยๆไป
ไม่ได้ไม่ได้
เราอะมันจริงจังเนี่ยเวลาทำงานเรามันจริงจังเนี่ย
โอเค
เราอะ ลี่หายใจลึกๆใจเย็น
โอเค
เราเป็นเทพอยู่ เราเป็นเทพ ว่ามาเลย
มาเลกิสมาลากุลูมาเลกิสมาเลกิบาบา
นี่คือสบู่
แล้วก็สมาเลกินวาเลสนาเลกินมินี
มันใช้คู่กันกับเซรั่มตัวนี้
อิสวะกันมาลุกุสกิซาลิกิจูมิกิอียากูบาลิบาลิซา
หน้าไม่สวย
Ikinimani iduka uwi izamasumaki lakulemina dipikisaru alikisna maliki luwa yubati.
ฟอกแล้วก็ล้างไปหน้ามันจะสดใส ฝ้าจะหาย
Baliki muku ilikini mikisala maliki tapanti lawa di sapala.
หน้ามึงจะแดง
Bisi bikin lagi bulu kesemane isuleka iseleki pili di pipi bigi pipi isalaka tuli ikisida putih laka pole na pole kita po.
เริ่มยาวละเริ่มยาว บีบปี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 ทาไปอ้า
อ้าวทำไมแปลสั้นจังอะ
จำได้เท่าหลังจำได้เท่าหลังจำได้เท่าหลัง
Alaksa Palaku mulukus naka ititipi lekista maluku alikista paiduwa anawa bisala ngu.
คือมาคู่กันไม่แพงซื้อเลย ใช้ปุ๊บน่าจะสวย โอ้โห
เออ
นี่
ไอ้กูจะชมว่าเก่งหรือกูจะพูดว่าบ้าเนี่ยสองคนเนี่ย
พร้อมจะเลือกกันหรือยัง